มาพบกับ
เฮ้ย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 
คนนี้ครับ
เออช้าก่อนนะจ๊ะน้ำค้าง เฮ้ย
เลยอีกแล้ว
มึงจะรีบเดินไปไหนเนี่ย
ก็ไปหาพี่เอ็นไง
หาพี่เฮนมึงจะไปหาทำไมฮะบอกไว้เลยนะ คนเนี้ยแฟนกู
พี่หนูก็เอาเป็นกันนะ
เออ เอาอะไรของมึงเนี่ย
ตายแล้ว เอาใจเป็น
อ๋อเออถ้างั้นมึงอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเอง
อืม
สวัสดีจ้าน้ำค้าง
สวัสดีมาขวางน้ำค้างทำไมเนี่ยน้ำค้างจะรีบไปงานวัด
ช้าก่อนน้ำค้าง นี่พูดตรงๆเลยแล้วกันนะ พี่ไทยเนี่ยแอบรักน้ำค้างมานานแล้วบ้านพี่ก็รวย พ่อพี่ก็มีฐานะทำไมน้ำค้างไม่สนใจพี่บ้างเหรอ
โอ้ยพี่ไทยขาถ้าหากว่ามีลูกกับพี่ไทยขึ้นมาเนี่ยลูกตัวไม่เท่าหลักกิโลเลยนะคะ
ทำไม
ดูสิคะสองคนรวมกันเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่ไหวค่ะพันไม่ดีไม่เอาค่ะ
อะไร เน่น้ำค้างจะไปกลัวอะไรล่ะอย่าให้มันกินนมมันก็โตเองแหละ
ก็คนไม่ชอบหลบไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน
แล้วหรือ
สรุปไม่ชอบใช่ไหม
ก็ไม่ชอบมาสิ
ไม่ชอบไม่เป็นไรน้ำค้างถ้าวันนี้น้ำค้างไม่รับรักพี่ไทยพี่ไทยเนี่ย จะปั้มน้ำค้างมาเป็นเมียพี่
ตายแล้วนี่บ้าหรือไง
โอ้ แม่น้องสาวเออ
ตายแล้วตายแล้ว องค์ลงแล้วมั้ง โอ้โห
โอ้โห ไอ้นี่โยกดีกว่ากูอีก
แหม นี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ทำอะไรเนี่ยอย่ามาทำบ้าๆนะ
แม่สาวพนาบนจะหนีพี่ไปหนใดได้มาประสบอภพพักก็นึกรักเขาแล้วในใจ ก็นึกรักเขาแล้วละนะ
ทุเล่
พอแก้วตาไม่ยอดยาใจพี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากก็จะเข้าไปอยู่ใกล้ๆขอให้พี่ได้แตะอัง
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ที่คุยกันบ้างจะเป็นไรไปพี่นี่เป็นคนขยันอีกทั้งการงานแล้วก็เอาใจใส่พี่ก็เอาใจใส่ก่อนตกประคับประคองรักใครอากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้องอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้อากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้อง
โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องมายั่ว ไม่ต้องมีพัดลม
อากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่จะขอตามแล้วไปถูกที่ไข่เวลาตัวน้อง อาบน้ำเสร็จนะ
ทำไม โอ้โห แหม มันมีท่าเยอะซะด้วยไม่ชอบจะทำอะไร
ไม่ชอบ
จะทำอะไร
ทำไมอ่ะ เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จพี่จะขอเช็ดตัวให้ขออย่างเดียวนะน้องรักขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้เราพี่ซักกางเกงในเพราะพี่นี่มีของขลังพ่อเขาได้สั่งสอนเอาไว้พ่อเขาสั่งไว้ จะเสียเรื่องลูกเรื่องเมียนะมันเป็นเรื่องใหญ่โอ้โหไอ้นี่เอวดีกว่ากูอีกเนี่ย
ปัดไม่ทันเลย ไม่ชอบ
พี่เป็นสามีต้องนอนข้างขวาขวางเลย พี่เป็นสามีต้องนอนข้างขวาพี่เป็นภรรยาต้องนอนข้าง พี่จะจับเอาพี่จะต้องเอาพี่จะจับเอาพี่จะต้องแต่อยู่ในห้องแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ข้อสำคัญที่ตอนเข้าเอามุง
ทำอะไร อย่านะโอ้โหมันมีท่าเยอะ
ข้อสำคัญเลยตอนเข้ามุงน้องจ๋าอย่านุ่งกางเกงใน อากลางคืนขอร้องกัน อากลางวันแล้วก็นุ่งได้ อากลางคืนขอร้องกัน อากลางวันแล้วก็นุ่งได้ไอ้ยาวว่างๆที่หางลูกหัวละกี่ตัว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 แล้วก็นุ่งเข้าไปหากแม้ไม่ยอมนะตาไวไม่พลาดเลยปั๊มเลย
เอาเฮ้
เฮ้ย
ชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง เสียงร้องของน้ำค้างของความชื่น